มหาชัยสไตล์พี่อยู่ใส่แบบจุกๆบ้าง <laughs> มหาชัยมหาชัย พูดเลยนะ
ว่าอะไรนะ
พูดดังยิ่งเบาพี่
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียง มื้อเที่ยงวันนี้จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วย เจ้าดังของสมุทรสาครนะเขาไม่เคยมาลองกินเลย อาจจะต้อง เดินไปเห็นว่าประมาณ เก้าถึงสิบ นาที ถ้าเดินเลาะตลาดไปเรื่อยๆนะ ไปพี่อิ๋วเราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วย ถ้าวันนี้ปิดก็คืออด <laughs> ลุงลังไหม เผื่อจะมีร้านไหนมีอะไรน่ากินนะก็เดินไปเรื่อยๆไปร้านนั้นกินร้านนั้นเขาก็หนีแอ้ไปแล้ว ถ้าไม่ถือร่มก็ไม่ไหวนะร้อนเดินไปอีกไกล ก็จะมีความลุงลังนิดนึงนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะอีก เปิด จี พี เอส ไปกินก๋วยเตี๋ยว พี่อยู่เคยเดินมาดูยาวนะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไปที่เดิมอีกแล้ว ที่เดิมเลยศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแต่วันนี้มีพี่อยู่ด้วยไม่เหมือนเดิม แบบดีนะ มากด้วยกันโอเค ร้านกาแฟร้านอาหาร ข้ามเรือไปแก้วปะ ไม่อยากไปฝั่งนู้นหรอ ข้ามอยู่ตรงไหนแล้วนะไม่มีท่าตลอดเอออะไรท่าตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจะเดินตาม จี พี เอส ไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้เดินนะคนเยอะเหมือนกันนะพี่อิ๋ว จะมี ผลไม้ก็มีพวกของทะเลแห้ง อาหารทะเล ปลาตากแห้งเยอะแยะมากมาย ปลาจวด ปลาจวด อยู่ไปแล้วก็มีปู อาหารไทยนะ อาหารทะเลเยอะเลย กุ้งหอยปูปลา ขนมแบบสไตล์คนจีน ขนมสไตล์คนจีนที่พี่อยู่ชอบกิน
ก็ไม่เข้าใจ
แต่ถามว่าเรียกชื่อถูกไหมขนมเรียกว่าอะไรคะ
อันนั้นนะคะ
ก็คือขนมอันนั้นขนมอันนี้มีสองชื่อ ใช่ไหม มีแต่ขนมอันนั้นกับขนมอันนี้
เองเบื่อตัวเองเหมือนกันนะบางที
เบื่อตัวเองเหรอเบื่อทำไม อีกกี่นาที
เห็นเราสองนาที
สองนาทีก็คือสองนาที
เกือบสองนาทีก็คือ
แถวนี้ แถวนั้นน่าเลย
เขาเขียนว่านี่เราจะไปแล้วอะไรอ่ะ
ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วย ถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วยแต่ไม่มีป้าบ๊วยอยู่นะก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วย อืมไม่มีที่นั่ง ไปนะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วยป่ะ ทานทานนั่งด้วยกันได้ไหมเอ่ย ขอบคุณค่ะ แหมถึงแล้วนึกว่าจะหลงไปแล้ว ถึงแล้ว รอ
บะหมี่แห้ง
รอกิน อันนี้คือมื้อเที่ยง ร้อนอยู่แล้ว เก็บร่มก่อนวันนี้อากาศอึมครึมมากเลยนะ นี่ เส้นหมี่ต้มยำใส่ทุกอย่าง
มาเขาลงต้มยำ
เขาอาจจะต้มแล้วนี่ไงใส่ถั่วแต่เขาจะอาจจะแซ่บน้อยกว่าที่เราคิดไว้
เดินมาหมดแรงแล้วค่ะ
เดินมาหมดแรงแล้ว อุ้ยแต่อันนี้น่ากินอ่ะ อะไรนะเกี๊ยวเหรอ เกี๊ยวใสๆ เกี๊ยวดูน่ากินแต่แอบแซ่บกว่านี้นะ ได้กินก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวใหญ่ กินกิน ที่อยู่ดูดิอันนี้น่ากินมากเลย ที่อยู่มีปะใสๆ อืมบ้านี่มีกุ้งด้วย อืมก๋วยเตี๋ยวบ้าบ๊วย
มีน้ำซุปด้วย
ที่อื่นที่อื่นไม่รู้ว่าจะมีถั่วที่นี่มีกุ้งแห้งให้ใส่ด้วย ใส่เองตามต้องการ ที่อื่นเลยนะถั่วคั่วที่นี่กุ้งแห้ง เหมือนตอนเด็กๆนะ อืม กุ้งปรุงเรานะถ้าชอบออกจากสไตล์เด็กๆนิดนึง ยายบ๊วย
ของพี่บะหมี่แห้ง
แวะกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นที่ตลาดนิดหน่อยนะ นี่น่ากินใสๆ ทำไงให้ดูน่ากิน <laughs> ทำแบบนี้น่ากินไหม ดูดีนะ ร้อน พี่ปากพองไปแล้วตอนนี้ไอ้จานของพี่มีอะไรบ้างบอกเลยอร่อยนะกินแล้ว ร้อนแน่เลย ฮะ โอ้โห ร้อนอ่ะ บ่นบ่นร้อน อืมนี่ไม่พูดไม่จาเลย
เดี๋ยวคนหนึ่งมาก
ก็จะเส้นบะหมี่น่ากินมากเลยเส้นเล็กๆก็ชอบ แห้งเขาปรุงมาให้แล้วนะกินแห้งอร่อยกว่า ตอนนี้ต้องปรุงเอง
หมูก็น่ารักนี่เขาจะทำอย่างนี้
อืม
เส้น
แล้วเคี้ยวง่ายๆ พี่หิวหิวอะพี่หิวไม่ถ่ายรูปแบบนั้นนี้ หมดแล้ว
ยังไม่อยู่
ลูกชิ้น
ชอบมากเลย
อืมถูกใจกุ้งแห้งนะ ให้มา ให้มาแบบ สะใจจุกๆอ่ะพี่อยู่
อืม เอาเฉยๆได้เลย
อ๋อที่เธอสบายใจเธออยากใส่เท่าไหร่เธอก็ ใส่ ตามที่ใจคุณต้องการเลย
อืม มันจะจะเฉยๆ
อิ่มแล้ว พี่อิ่มแล้วเหรอ
จริงเลยจริง
อิ่มแล้ว พี่หิวได้
อะไรบะหมี่บะหมี่กลับบ้าน
ไหน กินเฉยๆได้สั่งด้วย
บะหมี่แห้ง
ได้กลับบ้านมาสองถุงบะหมี่แห้งแห้งเขาปรุงมาอร่อยเลยนะ
ดูที่บ้านเราอะ
เผื่อใครผ่านแวะมามากินก๋วยเตี๋ยวได้เดินมาตรงอย่าง ง่ายมาง่ายตาม จี พี เอส มา เป็นร้าน เล็กๆเดี๋ยวเราเดินเล่นแถวนี้อีกสักนิดหน่อยไม่รู้จะซื้ออะไรดี
แต่ก็ไม่รู้นะว่าฝีมือป้าบ๊วยรสชาติไงแต่ว่า ฝีมือน้องเขาก็โอเคนะ
อืมก็คงจะเป็นสูตรเดียวกัน คิดว่าจานละประมาณถุงห้าสิบบาท แต่ว่าเกี๊ยวที่ใสๆอร่อยนะ เนี่ยโชว์ว่าน่ากินอ่ะ ชอบเลย ไปเดินเล่นกันต่อไปเดินเล่นกันแบบว่าไม่รู้จะเดินยังไงเหมือนกัน ให้พี่อิ๋วพาไป แล้วแต่ใจต้องการ มาเดินเล่น ที่สถานีรถไฟ ถามว่าไปไหนไหมไม่ได้ไปไหนเดินเล่นเฉย สถานีรถไฟ มหาชัย สถานีรถไฟมหาชัยมหาชัย ไปพี่อยู่รถไฟ จอดรออยู่พอดีเลยไปไหม ไปเร็ว ไหน ไปพี่อิ๋ว อ่ะพี่อิ๋วค่ะ ถ้าฉลองกับมหาชัย เดินเล่น แบบ วินเทจสไตล์สไตล์วินเทจ มีรางรถไฟ ก็มีรถไฟ ไปกับรถไฟนิดหน่อย ไม่ได้จะไปไหนก็ ของทะเลก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ของกินเล่นฝั่งนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรน่าจะต้องไปอีกหลายซอย ประเด็นคือมามากินก๋วยเตี๋ยว
อืมตั้งใจต้องชิม
เห็น เห็นเขามากันแล้วก็อยากจะมาตามคนอื่นเขาบ้าง มันจะเป็น นี่คือตลาด ไปต่อเรื่อยๆร้อน มีหอย หอยเยอะแยะเลย พี่อิ๋วน่าจะกลับแล้วคิดว่า พี่อิ๋วไปแล้วนำหน้าโลด พี่อิ๋วนำหน้าไปโลดโลด กินกาแฟก่อนเหรอ เมื่อกี้ กินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยว
สงสัยน้อยไปไม่ถึง
ค่อยว่ากันใหม่ ไม่ว่ากันใหม่หรอกกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วแหละ <laughs> ร้อนละเริ่มไม่ไหวละ พี่อิ๋วฮัลโหลยัง ฮัลโหลยังประวาน ทำความรู้จักกันยังพี่อิ๋วบอกดิ พี่อิ๋วกลับมาแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักหน่อยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่อยู่ยังเตี้ยกว่าหางอีก
จริงเหรอ
<laughs> อ๋อยินดีที่ได้รู้จักที่เดิมอีกแล้ว ที่เดิมของแอร์พี่อยู่ไม่เคยมาเลยนะที่นี่ พี่อยู่ยังไม่เคยมาเลย ใช่มาหลายครั้งแล้วนะเนี่ยสองสามครั้ง อยู่ พี่อยู่มองเห็นไหม โกโก้โก้ชาเออกินชามากกว่านี่
เอากาแฟดำลิ้นจี่
มีห่างเป็นปลาด้วย มีห่างเป็นปลาเลยตกลงเป็นเสือหรือเป็นปลากันแน่ เอ้าแล้วตกลงพี่อยู่กินอะไรเนี่ย
กาแฟลิ้นจี่
น่าตกลงอยู่กินกาแฟลิ้นจี่เหรอ
กาแฟบอกว่าอย่ากินตามแอร์
<laughs> อะไรชาเขียวน้ำผึ้ง
เป็นคนเชื่อฟังมาก
พี่อยู่เชื่อฟังได้ว่ากาแฟลิ้นจี่ ถ้าเขาไม่เคยกินได้เคยกินแต่กาแฟเนาะ
เออ
พี่อยู่กินกาแฟลิ้นจี่
แอร์บอกแอร์ไม่ให้กินตาม
ได้ไม่ให้พี่อยู่กินตามพี่อยู่ก็เลยกินกาแฟลิ้นจี่ ส่วนแม่กินกาแฟเงาะเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ละ สมองสมองไปแล้วกินอะไรไหมเนี่ย ชาเขียวน้ำผึ้งหวานน้อย ถ้าอยากชิมของพี่อิ๋ว
อร่อย มันเป็นรสชาติ คืออย่าคิดว่ากาแฟจะกินลิ้นจี่อย่างเดียวเข้าใจปะ
อืมโอ้ยที่นี่กินน้ำทำน้ำลิ้นจี่อร่อย
อืมกาแฟเปรี้ยว อืม เออเลยมีกินไม่ถึง
มานั่ง
ไม่ถึง
มานั่งพัก มาใส่แอร์นิดนึง ไม่ไหวร้อน มาใส่ให้เขาไหมพี่อิ๋วอยู่กินเมนูอะไรนะ อยู่กินเมนูอะไรนะ
กาแฟลิ้นจี่
ลิ้นจี่โซดาด้วยว่า
เดี๋ยวไม่รู้
เวลากินเหมือนลิ้นจี่โซดาเลย ของแม่ชาเขียวน้ำผึ้ง ก็ยังชั่ว
ไม่ชั่ว
ร้อนมากเลยอ่ะ
จากการเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วยเสร็จเดินออกมาเดินตั้งแต่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตรงเนี้ย
สงสารน่ะที่เขาจอดรถกันอ่ะ
ศาลเราก็เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าบ๊วย
อืม
แล้วก็กินเสร็จก็เดินกลับไปเจ้าเลยแต่ว่า
ร้อนเดินไม่ไหวแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
จะพาเดินตลาดก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ร้อนนะไม่ได้เดิน
ร้อนจริง วันนี้มันร้อนแบบอบอ้าว
กลับของจริงแล้วนะ <laughs> มีกลับจริงกับไม่จริงด้วย จ้า ให้พี่อิ๋ว
คนห่างปลาวาน
เดินชนถังประวาน ตรงนี้มาหลายท่านเลย ไม่เคยกินนะ เฮ้ยยินดีที่ได้รู้จัก น้องวานบูด้ากลับแล้วร้อนมาก พี่อิ๋วหายไปแล้วแอ้ดังไหมแต่แอ้อ้วน
ถามว่าขำตัวเองนะขำตรงที่อะไรปะ กัดจะมากินกาแฟอะไรอ่ะ แอเรียกกาแฟอะไรนะตรงนั้นอ่ะ ไปไปมาเราก็ไม่ได้กินอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ มันจะมีเหมือนฟู้ดทรัคก็เป็นแบบรถขายกาแฟมา เมื่อก่อนมาเขาจอดตรงนั้นประจำเลยนะ มาวันนี้ไม่อยู่แล้ว
สองรอบ
มาสองรอบไม่อยู่แล้วสองรอบเขาคงเขาคงไม่อยู่รอเราแล้ว
ไม่อันนี้กิน
กลับจะกลับแล้วกินไม่เยอะมากแต่อิ่มมากนะ กลับแล้ววันนี้ ไว้ครั้งหน้าจะไปไหนค่อยดูกันใหม่นะ ทริปหน้าเราก็ หาที่เย็นๆไหมมีไหมที่เย็นๆอ่ะ <laughs> วันนี้ร้อนจังเลยนะร้อนมาก
กลับก่อนฮะ
กลับก่อนฮะ ไปเที่ยวกันใหม่นะ ไปเที่ยวกันใหม่นะ